แล้วคุณตั้งไว้ไกลเถอะ
เขารำยังกันครับ
ครับผมพี่
เขารำยังกัน
รำถวายปู่ปาริจิต
ถวายซื่อๆ นะ อ๋อ ว่าเป็นถืกเลข
ก็จะเป็น FC
อ๋อ รำให้ FC บ่ครับผม ตอนเย็นๆ ก็จะมีพี่น้อง FC นะครับ ผู้ใดก็ให้ผมมารำหน่อยเด้อ จ้างผมแน่ ผมสิรำ ผมอยากรำ เป็นตาม่วนเนาะ ให้ผมรำในดอกก็ได้นะครับ ครับ
ก็ผ่านไปครับ เป็นการไหว้ครูลมแบบภูไทยของคำว่ามิวสิกครับ
ผ่านไปอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับคุณผู้ชม อุ้ย ยายจำลอง ผมว่าแต่ใคร โอ้ย ยายเป็นไงบ้าง เหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อย
เดี๋ยวผมจะนวดให้นะ
คุณกระโปโร คุณ
ช่อง
ช่างอีโก้นะฮะ คุณแพรวันเนาะ
สวัสดีค่ะเชฟ ไปเที่ยวไหนมาคะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมไปขุดปูมา
ไปขุดปูที่ไหน
ตรงข้างหลังนั่นแหละ ไปดูรูปูว่าจะไปขุดพรุ่งนี้ ครับ ก็เลยได้ยินเสียงดนตรีดังมาหนองมาแหนง
น้องมาแดงเลยออกมาใช่ไหมคะ
อันเดี๋ยวให้เพื่อนไปแต่ก่อน เพราะว่า
เชฟยันน่าจะรำบ้างนะ รำขอ
เนี่ย ทรัพย์ เดี๋ยวผมดูในช่องผมก่อนว่า FC ท่านใดจะให้ผมรำ รำในดอกผมไม่เอานะครับ มีดนตรีด้วย
ต้องมีดนตรีด้วย
ครับผม จะรำ
ก็ถ้ารำเนี่ยก็ปรึกษาแม่ครูได้
อ๋อใช่ไหม
ปรึกษาแม่ครูได้
ครับผม
ซ้อมรำได้สักวันหนึ่ง
FC ท่านไหนจะให้ผมรำกดหนึ่งครับ
รำขอทรัพย์ก็ได้ใช่ไหม
ยังไม่ได้หรอก
เป็นไรอ่ะ
เรายังไม่พร้อม
เฮ้ยผมพร้อมแล้ว เนี่ยผมเอาชุดของแม่จำลองนี่แหละ
ไม่รำแล้วต้อง
จะเอาสีเหลืองหรือสีอะไร
โอ้ยแม่ครูอยู่ไหนล่ะ เอาของไหวเนาะ
มันอันนี้นะเป็นเซฟยัน
ครับผมครับผม
อันนี้เราเชฟยันนะ
เชฟยัน
เชฟยัน
เชฟยันมาแล้วเชฟยันก็ไปแล้ว
จากเชฟยันแสดงว่าเชยชุดยอด
โอ้ยผมบ่เคยเห็นจักเทือ
มันบอก
มาหลายรอบละ
ครับผม
มาหลายแต่
โอ้ยคนกดหนึ่งหลายเทพนี้
กดหนึ่งกดหนึ่งรัวๆเลยนะคะ
ใครอยู่ช่องพี่มานาอยากให้ผมรำกดหนึ่ง
กดหนึ่งนะครับทุกคนครับ FC 100 200กว่าท่านที่ชมอยู่นะอยากให้
กดหนึ่งกดหนึ่ง
ช่องเพชรสมรกดหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวถ้ากดหนึ่งพรุ่งนี้มารำแน่นอน
เพชรสมรกดหนึ่งเชฟยันจะลำนะคะ
กดแต่หนึ่งเด้อเอาแนวให้ผมรำน้ำเด้อ
ทักทายแอดมานัด
โอ้กดหนึ่งเต็มเลยครับตอนนี้หนึ่งรัวๆเลยฮะ
ใครท่านใดอยู่ในช่องยายจำลองนะครับ อยากให้ผมรำกดหนึ่ง
หนึ่งแล้วเพียบเลย
หนึ่งใช่ไหม
จริง
ไปเอาสุดมา
จริงเชฟยันดูเลยหนึ่งจริงหนึ่งเยอะเลย
โอ้ครับขอบคุณมากนะครับ
จะรำวันไหนครับเชฟยันครับ
เดี๋ยว
หนึ่งแล้วหนึ่งเต็มเลยตอนเนี้ย
หนึ่งเต็มเลยใช่ไหม
เนี่ย200กว่าท่านที่ชม
เอาเพิ่งมาจากช่องพี่มานาเอ้าค้นหาจากช่องเจ้าแล้ว <laughs> เขามานี่แล้ว
ฮะ
ครับผม
กด
มาแล้วไม่ต้องไปนะครับ มาแล้วอยู่ที่นี่เลย
เพียบเลย
เรียบเลยใช่ไหม
ซื้อ
โอ้ย
ซื้อยังก็ซื้อ
ซื้อสลอครับผม
ซื้อสลอ
มาแล้วครับผม
เข้าไปซ่องเบื้องไหนครับซื้อสลอ
คุณยายก็ว่าเอาผ้าสบายคุณยายก็ได้
สวัสดีครับอันนี้ก็สลอสแลมาแล้วนะครับ
ยังเหลืออีก
โกโกไลท์นะครับ
เปล่า
กดหนึ่งเต็มเลยครับตอนนี้โอ้โห
มาแล้วลูกจากโกโกไลท์มาแล้วเด้อ
แสดงว่า
มาแล้วครับ
เชฟยันต้องรำจริงว่าล่ะเนี่ย
ลำอีก
FC
ต้องรำนะครับเพราะว่า FC สนับสนุนครับ
เอออยากให้
เดี๋ยวผมส่งหมายเลขบัญชีไปให้นะครับ ทุกช่องเลย
นะฮะเอาพี่ยุทธก็ส่งมานะครับหนึ่งหนึ่งเลยโอ้โหคุณปานชิดคุณหญิงก็ได้โอ้โหหลายคนนะ
โอ้ย
กันรัวๆ
ครับผม
เอายาคำใสน้ำลำ
นี่สองคน
แล้วก็ดอกจันพันไม้ด้วยครับทุกคนครับ
คนเดียวค่ะก็ที่เราไปนอนอยู่ด้วยกันใช่ไหม
อันนี้เขาล้ำแล้วป่ะครับเนี่ย
นอนด้วยกันครับ
เอาผมก็เอาถุงมาอยู่เด้อผมก็จะไปล่าเอา บ่าวต้นเอาคาถาดเลยครับท่านผู้ชม
คาถาดเลย
คาถาด
เสียสังแล้ว
ถ้าเป็นหนึ่งงัวก็กินข้าวโค้งมา
ก็เชฟยันจะรำนะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะแม่น้อยเนาะ เป็นพรุ่งนี้แหละรำเลยพรุ่งนี้
เดี๋ยวต้องไปหาชุดก่อนครับ ต้องใส่ชุดไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้ำตาล
เดี๋ยวผมจะลำกับพี่ก่อน
FC กดหนึ่งมาเป็นร้อยเลยตอนเนี้ย
ท่านใดอยากให้ในตัวลำกดหนึ่ง
กดมาเป็นร้อยนะครับ
รำพร้อมกันเลยใครอยากให้บ่าวต้นรำด้วย
เยอะค่ะ กดหนึ่งนะคะ
รำวันไหนครับ เราทำรำกันพรุ่งนี้ไหม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ FC เนาะ เอาแต่ยูทูบเบอร์รำครับ เราต้องซ้อมกันด้วยเหรอ
ปรึกษาเรื่องคนเนี้ยป้าคำใสเนี่ย
ช่องผมมีแต่เลขหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด้อ
มีแต่เลขหนึ่งแล้วเนี่ยใครอยากให้ป้าคำใสให้ไม่ต้องเช่ากดหนึ่งครับ
ฮะ
คุณลำไทย
บ่บอก นั่นแหละ บ่บอก ก็อยากจะรำ
เดี๋ยวไปซ้อมเดี๋ยวไปซ้อม อันผมเห็นเขาทำอยู่ก็น่าจะไปทางเดียวกันนั่นแหละไปทางนี้บ้างทางนี้บ้างใช่ไหม
เจ้าไปที่บ้านที่บ้าน
ป้าจำลองสอนนะ อยากให้ป้าจำลองสอนรำ
แสดงว่ายูทูบเบอร์นี่รำเป็นตัวแทนบ่ไปน้ำเขาได้ออดหลอด
เมื่อกี้รำไปแล้วนะคะ
เรา
อันนั้นรำถวายภูไทย
ไม่น้อย
ถ้ารำปู่ปริจิตรมันจะมีเสียงเพลงว่า
ผมเดี๋ยวผมไปดู
กราบไหว้บอนวอนปู่อันนั้นนะธรรมดา
เราคนละอย่างนะคะ เราจะ
อันนั้นรำถวายภูไทย
อุ้ย
เมื่อกี้นี่น่ะ
กดให้แล้วเมโกะคนสวย
รำคนเดียวบ่
ค่ะพี่ดารุ
นั่นเอง
สวัสดีค่ะพี่
รำพ่อ
จันดี
เสร็จแล้วก็เขาก็ไปกันหมดแล้ว
ป้าคำใสจ้าก่อน
ที่เลิกสัญญากันใส่โบมาสะฮะยันนี่
ว่าเราจากใจนะครับผมทำนองที่แบบตามจินตนาการ
ฮะแม่นมา
ว่ามีการถ่ายทอดสดไหม
เมื่อกี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นคุณปูมาจากด้านหลังเลย
เม ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ